ลูกนี้น่าจะสวยนะตัวนี้นะถ้าดูไม่ผิดนะเปลือกบางครับ นะครับ แล้วลอง ผ่าตูดตรงนี้ผ่าตูดอาจจะไม่ได้ด้วยนี่มันชิดเนื้อ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ผ่าอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะแนวเนี่ย กดมีดไป ตับแรกมีดต้องคมนะครับ มีดไม่คมแย่นะครับ ใส่ถุงมือก็ไม่ค่อยถนัดนะครับ จะโดนเจ็บนิดนึง เพื่อความอร่อยครับ ครึ่งให้ได้ก่อนนะครับ ผ่าครึ่งได้แล้วก็ง่ายแล้วครับ อันนี้ ลูกนี้ไม่น่าจะห่วงไส้นะ แต่เนื้อก็จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะเอาภูใหญ่ก่อนเลยครับลองดู ดูนะครับ ครับ เปลือกบางครับนะฮะตัวนี้นะครับ เปลือกบางสวยนะครับ นี่ก็ไม่ต้องตรงนี้ก็ได้มากก็ได้เพราะว่าดูแล้วเนื้อน่าจะร่อนละ งั้น โอ้โหสวยครับผมโอ้มือไม่น่าโดนเลยเสียดายนะครับลูกนี้ ดูครับผม เหลืองสวยครับ เดี๋ยว นิดนึงครับเพื่อความ น่ากิน หลายคู่อยู่ ตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ โอ้ไม่น่าโดนเลยตรงนี้เลยนะครับ นะครับเนี่ยสวยครับ ครับ วางนี้เลยดีกว่าสวยดี นะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ เนื้อแห้งมากครับทุเรียนที่ดีต้องเนื้อแห้งนะครับ อันนี้สวยมากครับผม นะครับ สวยมากครับเนื้อสวยลูกนี้แก้ตัวได้ดีมากครับ นี่เลยนะครับ ที่ถ้าเราปอกเป็นก็จะปอกง่ายนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับจะสวยมากครับ อ๋อครับเหลืองสวยครับ เนื้อสัมผัสเขาจะแห้งนะครับนะครับ วางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยแกะ นี่ต้องคมนะครับปอกทุเรียนนะครับ นี่ไม่คมจะยากนิดนึงนะครับ นี่ครับไส้ร่อนดีมากครับ ไม่ห่วงไส้นะครับคำว่าทุเรียนห่วงไส้บางทีมันจะปอกยากนะครับอันนี้จะไม่ห่วงไส้ไส้ไม่ซึมนะครับไส้สวยไส้แห้งครับ นะครับ นี่ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าเฉือนไม่ได้ โอเคสวยนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอชิมก่อนนะว่าเป็นยังไง เราดูเนื้อก่อนนะครับชิมอันเล็กนี่ก่อน ว่าหวานไหม ดูชิมครับ หวานมันหนึบ มาดูครับ เนื้อสวย ลูกนี้อร่อยครับบอกเลยลูกนี้อร่อยมาก เนื้อแห้งสวยครับ หวานมันครับผมนะดูครับ อร่อย แก้ตัวลูกเมื่อกี้ถือว่าแบบลูกนี้คุ้มมาก โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไว้โอกาสหน้านะครับคลิปต่อไปเราจะทำวิธีเลือกทุเรียนหรือว่า ปัญหาเกี่ยวกับการสั่งทุเรียนออนไลน์นะครับ ต้องบอกว่าลูกนี้สวยมากนะครับ ดูเนื้อครับเนื้อแห้งเหลืองครับ ทุเรียนที่แก่และเนื้อดีนะเนื้อจัดนะครับ ครับจะต้องเนื้อแห้งนะครับไม่ห่วงไส้นะครับไส้จะไม่ซึมนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับเปลือกลูกนี้นะครับน่าจะบางนะครับก็บางคือระดับหนึ่งก็ไม่หนานะครับ โดยธรรมชาติทุเรียนก็จะเปลือกหนาเปลือกบางครับอันนี้ก็กลางๆไม่หนาไม่บางนะครับมากนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าหนานะครับเนื้อนี้เต็มรากเลยนะครับแห้งนะครับ ลูกนี้อร่อยครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม